Motorcyclist exceeding speeds of 120 miles per hour, last seen heading northbound.
Unit 12, acknowledging dispatch. Already in pursuit.
หลังจากผ่านไปกว่า 43 ปี Tron Ares ก็กลับมาพลิกแนวคิดดั้งเดิมของแฟรนไชส์นี้ แทนที่จะพาผู้ชมเข้าสู่โลกของคอมพิวเตอร์อย่างภาคก่อนๆหนังภาคนี้กลับเลือกที่จะดึงเหล่าผู้อาศัยอยู่ในโลกดิจิทัล ออกมาสู่โลกของความเป็นจริง ภาพยนตร์ภาคต่อ tron ares ได้แนะนำตัวละครชุดใหม่ โดยมี jared leto รับบทเป็น Ares โปรแกรมที่กลายมาเป็นกบฏ ซึ่งเป็นตัวละครหลักของเรื่อง แก่นอารมณ์สำคัญของหนังจะอยู่บนเส้นทางของตัวละครนี้ โปรแกรมที่ถูกออกมาให้เป็นเพียงเครื่องจักรสังหาร แต่กลับค่อยๆ พัฒนาเป็นปัจเจกบุคคลที่มีหัวใจของตัวเอง แต่ภาค Ares นี้จะสามารถลบข้อครหาที่ว่า Tron เป็นหนังที่วิชวลดี แต่เนื้อเรื่องแย่ได้หรือไม่ และทาง Snapper Guy คิดเห็นอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้ ลองมาฟังกันดูนะครับ
Ready? Because there's no going back.
การกลับมาแบบเล่นใหญ่สุดๆของภาพยนตร์แฟรนไชส์ชุด Tron หลังจากภาคล่าสุดอย่าง Tron Legacy ถึง 15 ปี ภาคนี้จะออกมาเป็น Soft Reboot คือยังคงคอนเซปต์เดิม ยังมีตะกอนบางอย่างจากภาคก่อนๆอยู่ โลก grid ที่เป็นเอกลักษณ์ของแฟรนไชส์ก็ยังคงมีอยู่ และที่สำคัญคือการไม่ทิ้งการบิดมอเตอร์ไซค์ ดีไซน์ชุดก็ยังเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนสีไฟให้เป็นสีแดง สีสันร้อนแรงสมชื่อภาค Ares เทพเจ้าสงคราม ซึ่งมัน work มากๆ มันส่งผลให้หนังพุ่งทะยานสู่ความล้ำยุคแบบเดือดดาล แถมยังเร้าใจไปกับเพลงประกอบจาก Nine Inch Nails วงดนตรีแนว Industrial Rock ที่เป็นการผสมผสานระหว่างดนตรีร็อกหนักๆ กับ Electronic Sound สุดแสนจะเข้ากับหนัง แม้จะอยู่ท่ามกลางความกดดันด้านดนตรีประกอบที่ต้องรับไม้ต่อจากผู้บุกเบิกตำนานแฟรนไชส์นี้อย่างเวนดี้ คาร์ลอสจาก Tron ภาคแรกในปี 1982 และ Daft Punk จาก Tron Legacy ปี 2010 Nine Inch Nails แม้ว่าจะยังทำได้ไม่ถึงเท่าผู้คนเหล่านั้น แต่ Nine Inch ก็ไม่ได้ทำให้พวกเราผิดหวังเลย สำหรับสกอร์เรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือ Trent Reznor แล้วก็ Atticus Ross เลือกทำดนตรีภายใต้ชื่อวง Nine Inch Nails แทนที่จะเป็นชื่อของพวกเขาอย่างที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็น The Social Network ในปี 2010 The Girl with the Dragon Tattoo ในปี 2011 Gone Girl 2014 Patriots Day ในปี 2017 หรือการร่วมงานกับทางดิสนีย์ใน Soul เมื่อปี 2020 เป็นต้น คิดว่าน่าจะเป็นเพราะ Tron Ares สามารถใส่ความเป็น Nine Inch Nails ได้อย่างเต็มที่ โดยการผสม sound อิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นเอกลักษณ์ของวง มาเสริมสร้างบรรยากาศให้กับภาพยนตร์ พูดได้เต็มปากว่าส่วนหนึ่งในความดีงามของ Tron Ares ก็คือ Nine Inch Nails นี่แหละ สมแล้วกับการที่โปรโมทว่าได้ Nine Inch มาทำ Original Music ให้ ยิ่งได้ฟังในโรง IMAX ยิ่งสะใจสุด ในส่วนของ Visual ก็ไม่ทำให้ผิดหวังกับสิ่งที่ได้ ไฟสีแดงตัดกับ background ดำมืดอย่างโดดเด่น ดีไซน์หลาย ๆ อย่างในเรื่องค่อนข้างจะเท่ ฉากแอคชั่น ฉากแว้นมอเตอร์ไซค์ใช้เอฟเฟกต์ได้ดี CG ไม่มีปัญหา ดูแล้วเพลินตามาก มีการใช้ Visual Effect ที่สามารถพาเราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของหนังได้ แนะนำอย่างยิ่งให้ไปดูในโรง IMAX นะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นหนังที่งานภาพตระการตามาก sound กระหึ่ม เพลงเพราะ การตัดฉากถือว่าทำได้ดีไม่ขัดตา แอบเสียดายนิดนึงที่ไม่ได้เห็นอะไรใหม่ๆ คือ visual มันสวยมากๆ ยิ่งใหญ่ตระการตามากๆ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ด้วยความที่มันเป็นหนังที่พยายามขายความล้ำยุค ก็เลยอยากเห็นบางสิ่งบางอย่างในงานภาพที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆหน่อย คือมันไม่ใช่ไม่ดี Visual Effect ทำได้เนี้ยบตามมาตรฐานตามคาดหวัง แต่เราก็เคยเห็นอะไรประมาณนี้มาก่อนแล้วครับ ซึ่งจุดนี้อาจจะมาจากเนื้อเรื่องด้วยที่มันไม่ได้แต่งเติมสิ่งใหม่ๆอะไรมากนัก ส่วนด้านเสียงไม่รู้ว่าเป็นเพราะโรงที่ไปดูหรือเปล่า คือ sound มันกระหึ่มสะใจแต่มันยังขาดมิติด้านเสียงไปสักหน่อย ด้วยศักยภาพลำโพง IMAX ยังอยากให้ใส่ไอเดียในการทำ sound ให้ดังมาจากซ้ายขวาหน้าหลังบ้าง น่าจะช่วยเพิ่มอารมณ์ร่วมกับหนังได้มากกว่านี้ แต่ไม่ต้องห่วงว่ามันจะผิดหวังเรื่องงานภาพหรือว่าเสียง จ่ายเงินไปดู IMAX ยังไงก็คุ้มค่าแน่นอน แต่ว่าในเรื่องของการดำเนินเรื่องของหนังผมก็ยังรู้สึกว่ามันแปลกๆอยู่ดี คือหนังมันช้าในหลายๆซีน หรือไม่ก็ให้ความรู้สึกว่ามันเหมือนจะยิ่งใหญ่แต่มันดูแปลกๆอ่ะ เช่น ฉากต่อสู้ มันควรจะทำให้ผู้ชมอย่างเราๆรู้สึกตื่นเต้นลุ้นระทึกไปกับฉากต่อสู้นั้นๆ แต่วิธีการนำเสนอของหนังกลับทำให้ทุกอย่างดูช้า ดูไม่มี Impact ดูเหมือนเป็นฉากซ้อมสตันท์มากกว่าจะเป็นการต่อสู้จริงๆ ด้วยทีมงานเบื้องหลังคุณภาพสูงอย่างเจฟ โครเนนเวิร์ธผู้กำกับภาพคู่บุญของเดวิดฟินเชอร์ และไทเลอร์เนลสัน นักตัดต่อจาก Gone Girl พร้อมกับผู้กำกับฝ่ายภาพเพิ่มเติมจากเปียโตรสเกเลียของ Ridley Scott หนังมันควรจะเต็มไปด้วยฉากแอคชั่นที่มันเร้าใจ โดยเฉพาะเมื่อได้ Nine Inch Nails มารับหน้าที่ในการทำดนตรีประกอบ แต่สิ่งที่ได้กลับเป็นฉากที่เต็มไปด้วยบทพูดแล้วก็เสียงดังกลบทุกอย่าง อย่างฉากไล่ล่าเจ็ตสกีดิจิตอลที่อีฟแล้วก็แอริสต้องพูดคุยขณะที่มีขีปนาวุธตามหลังใน The Grid ซีนนั้นมันให้ความรู้สึกทุกอย่างดูวุ่นวายแล้วก็ไร้ความหมายมากๆ เหมือนทีมผู้สร้างเขาเริ่มต้นประโยคว่า มันจะเท่แค่ไหนถ้าเกิดเราทำสิ่งนี้ แต่มันไม่เคยมีการถามเลยว่าแล้วมันมีเหตุผลหรือเปล่า คือในหนังมันมีเหตุผลแหละที่เกิดฉากนั้นฉากนี้ขึ้นมา แต่ว่าเหตุผลที่ว่ามันเหมือนใส่มาตามหลังมากกว่า เหมือนคิดซีนก่อนแล้วค่อยหาเหตุผลให้มันประมาณนั้น ในด้านเนื้อเรื่องจากภาคก่อนที่มนุษย์จากโลกจริงเข้าไปมีบทบาทใน The Grid ร่วมกับโปรแกรมที่ถูกสร้าง ในทางตรงกันข้ามธีมของภาคนี้คือจะเป็นยังไงเมื่อโปรแกรมต้องออกมาใช้ชีวิตในโลกจริง มีความรู้สึกนึกคิดเหมือนมนุษย์มากขึ้น แต่ว่าพล็อตแนว AI ที่ตระหนักรู้ตัวเองนั้นถูกใช้ซ้ำมาหลายปีมากๆแล้วครับ ตั้งแต่ยุค 2001 A Space Odyssey จนถึง Ex Machina หรือไม่ก็ Blade Runner 2049 อะไรเงี้ย ซึ่งทำให้เนื้อเรื่องของ Tron Ares มันไม่ได้สร้างความสดใหม่อย่างที่มันควรจะเป็น เลยทำให้เนื้อเรื่องมันดูธรรมดาไปสักหน่อย แต่ว่าโดยรวมก็ดูสนุกนะครับ แนะนำให้ปล่อยใจให้สนุกไปกับหนัง ให้สนุกไปกับเรื่อง อย่าไปคิดตามอะไรมากมาย เหมือนที่เราเคยดู God Kong มาทุกภาคนะครับ ที่เนื้อเรื่องคือจุดอ่อนของหนังเลย ซึ่งวิธีที่จะทำให้การดูหนังประเภทนี้มันสนุกก็คือดูแค่ว่าหนังมันจะจัดอะไรมาให้เราก็พอแล้วครับ ตัวหนังว่าด้วยเรื่อง 2 บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Encom แล้วก็ Dillinger ที่ต่างหาทางพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเอง เริ่มมาด้วยการเปิดตัว Ares ตามที่เราได้เห็นใน trailer จากซอฟต์แวร์ระบบสู่การเป็นฮาร์ดแวร์ในโลกภายนอก นำแสดงโดย Jared Leto
I would like you to meet Ares, the ultimate soldier.
แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นทั้งนักแสดงหลักแล้วก็โปรดิวเซอร์หรือเปล่า คือพระเอกเป็นโปรแกรมที่เก่งมากๆ เก่งเกิน คือมันเป็นโปรแกรมที่สารพัดประโยชน์มากๆ แอริสมันควรจะเป็นตัวละครที่เริ่มต้นจากความเย็นชาไร้อารมณ์ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาความเป็นมนุษย์ผ่านประสบการณ์ แต่ว่าเลโต้กลับเล่นแบบมีความรู้สึกนึกคิดมาตั้งแต่ต้นนะทำให้การพัฒนาเชิงอารมณ์ของตัวละครดูไม่เป็นเส้นทางที่ชัดเจน และเมื่อถึงช่วงท้ายของหนังที่หนังมันต้องการให้เราได้รู้สึกอินไปกับการเปลี่ยนแปลงของเขา ความรู้สึกนั้นๆน่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นกับผมเลยอย่างน้อยนะครับ ที่แย่กว่านั้นก็คือบทของแอริสเขียนให้เขาเก่งเก่งมากๆ เป็นโปรแกรมที่ทำได้ทุกอย่างตั้งแต่แฮกข้อมูล ป้องกันระบบควบคุมการต่อสู้ ไปจนถึงสแกนหาพิกัดศัตรู ทั้งที่ในความเป็นจริงมันดูน่าจะใช้คนละโปรแกรมกันไหม พอออกมาโลกภายนอกก็ดันแข็งแกร่งมากๆ ดุดันสู้เก่งไม่เกรงใจเพื่อนโปรแกรม เรียกได้ว่าเป็น One Man Army ที่ไร้จุดอ่อน ซึ่งทำให้คนดูรู้สึกห่างเหินมากกว่าเห็นใจ การกระจายบทเลยเทไปให้พระเอกซะหมด ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดอ่อนเหมือนกัน ก็คือการเกลี่ยบททำได้ไม่ดีมากๆ ทั้งที่ปูตัวละครอื่นมาตั้งหลายคน อีฟคิมที่รับบทโดย greta lee ที่เป็นตัวละครหลักฝ่ายหญิงก็ให้เราได้เห็นปูมหลังนิดหน่อย กลับมาโชว์ skill สิงนักบิดเพื่อให้พระเอกได้ขี่มอเตอร์ไซค์โชว์ แต่ว่าตัวอีฟแทบไม่ได้โชว์ศักยภาพอะไรเลย ผองเพื่อนสาย tech ก็มาแบบตัวประกอบ เผลอๆบางคนอาจจะไม่ต้องซ้อมท่องบทเลยก็ได้ เพราะว่าได้พูดไม่กี่ประโยค ส่วนตัวมองว่าหนังมาใน Energy สาย tech ก็น่าจะให้เราได้เห็นอะไรมากกว่านี้สักหน่อย แม้แต่ตัวร้ายที่เก่งระดับสร้าง The Grid ได้ สร้างโปรแกรมอย่าง Ares ได้ แต่บทส่งให้เป็นตัวร้ายแบบแบนราบมากๆ ไม่มีมิติอะไร คุณแม่กิเลียน เอนเดอร์สันที่มารับบทอลิซาเบธ เดเลนเจอร์ก็เหมือนมาเฉยๆ มาเพื่อด่าลูก แต่ก็แทบไม่ได้ส่งผลอะไรกับเนื้อเรื่องเลย ประเด็นบริษัท tech ยักษ์ใหญ่ของโลกก็ค่อนข้างจะจืดจางมากถึงมากที่สุด ทั้งหมดนี้ทำให้ Tron Ares กลายเป็นหนังที่เทน้ำหนักไปที่ตัวเอกมากเกินไปจนขาดความสมดุลในการเล่าเรื่อง ประเด็นเรื่องตัวเอกผมอยากเสริมอีกนิดนึงคือ การเอาจาเลตที่มีชื่อเสียงประเภทคนรักก็บูชาคนเกลียดก็ไม่อยากเห็นหน้าอะไรประมาณเนี้ย มารับบทที่ซับซ้อนที่สุดของเรื่อง อาจจะเป็นอีกข้อเสียหนึ่งของหนังเลยก็ว่าได้ คือเขาเท่ไหมคือมันเท่มากๆจาเลตแม่งเท่สุดๆ แต่ทุกซีนที่เขาเล่นมันดูแข็งไปซะหมด ผมว่าเขาน่าจะเหมาะกับบทจูเลียนเดเลนเจอร์มากกว่า แม้ว่าคุณอีวานปีเตอร์จะรับบทนี้ได้ดีมากๆแล้วก็ตามนะครับ แล้วหานักแสดงคนอื่นที่มีความสามารถในการถ่ายทอดหัวใจของเครื่องจักรที่อยากจะเป็นมนุษย์ ได้อย่างแท้จริงมาเล่นเป็นแอริสแทนน่าจะดีกว่า หากจาเรตสามารถถ่ายทอดมิติแบบนั้นได้ หนังเรื่องนี้น่าจะมีพลังมากกว่านี้ แม้ว่าตัวจาเรตจะทำได้ดีในแง่ของฉากแอคชั่น แต่ถ้าพูดถึงฉากดราม่าความดราม่าเขายังขาดอารมณ์แล้วก็ความละเอียดในการแสดง จนทำให้หนังที่จืดอยู่แล้วเนี่ยมันชืดยิ่งกว่าเดิม อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเราไม่คาดหวังว่าหนังมันจะต้องลึกซึ้งในเชิงปรัชญา Tron Ares ก็ถือว่าเป็นหนังไซไฟแอคชั่นที่ดูสนุกแล้วก็เข้าถึงง่าย ตัวหนังไม่มีความรุนแรงอะไรมากนัก ไม่มีเลือดสาดหรือว่าฉากโป๊เปลือย เหมาะกับทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะกลุ่มคนที่อยากดูหนังภาพสวย เสียงดี แล้วก็เต็มไปด้วยฉากเท่ๆ การตัดต่อก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ การเปลี่ยนฉากลื่นไหลไม่สะดุด เพลงประกอบช่วยเสริมอารมณ์ได้ดีมากๆ และแม้จะไม่มีอะไรใหม่ๆ จนน่าสนใจ แต่หนังมันก็ยังให้ความรู้สึกของความยิ่งใหญ่อลังการแบบที่ควรจะเป็นในหนังโรง ที่สำคัญก็คือมีซีน pre-credit หนึ่งฉากที่เป็นเหมือนการปูทางสู่ภาคต่อ หรือว่าภาค spin-off ในอนาคต และสำหรับใครที่ดูรอบ IMAX แล้วได้ของแจกเป็นสายรัดข้อมือเรืองแสงสีแดง ถือว่าเป็นของที่ระลึกสุดเท่ เพราะว่าตอนเปิดไฟในโรงหนังตอนหนังจบ เหมือนเราได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของ The Grid จริง ๆ เลย และนั่นก็เป็นทั้งหมดของ Tron Ares จากความคิดเห็นของทั้ง Snapper Guy และก็ Snapper Girl ทุกคนดูแล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้างมาเล่าสู่กันฟังได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ